อ่ะทีนี้ไปดูผลเรียกว่าผลโพลก็ได้แต่ว่าเป็นผลโพลโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ
อา ครับ อืม
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ได้มาตรฐานในการสำรวจความคิดเห็นสำรวจความพึงพอใจของพี่น้องประชาชนนะครับเขาไปสำรวจข้อมูลในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ อืม
ไปถามความเห็นของพี่น้องประชาชนว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ย
อือฮึ
ชอบมาตรการอะไรมากที่สุด
ครับ
อันนี้ได้ผลมาแล้วนะครับ
อืม
ห้ามาตรการแรกที่ถูกใจประชาชนมากที่สุดอันดับหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้
ครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อา อันนี้แน่นอน
นะครับอันนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากนะแล้วก็เตรียมที่จะใช้บัตรรุ่นใหม่กัน
ครับ อืม
นะครับอันดับสองคนละครึ่งนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็มาถึงเฟสห้าแล้วนะ
อืม
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันดับสามมสามสิบสามเรารักกัน เจ็ดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เป็นเงินเยียวยาของผู้ประกันตนมสามสิบสาม
ครับ
เมื่อปีที่แล้วที่รัฐบาลมีการช่วยเหลือซึ่งผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมสามสิบสามเนี่ยก็มีเยอะนะมีประมาณสิบล้านคนได้
อืม ครับ อืม
นะครับก็ถือว่าเป็นการเยียวยาในช่วงปีที่แล้วที่โควิดค่อนข้างหนักหนาสาหัส
ครับ
อันดับสี่นะครับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยอันนี้คุณออฟชอบมากเลยโครงการนี้ใช่ไหมฮะ
<chuckles> ครับ
สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็ ยังคงเดินหน้าอยู่
ครับ
เฟสสี่ส่วนต่อขยาย
อืม
อีกหนึ่งล้านสิทธิ์นะครับก็ไปใช้สิทธิ์ได้นะจนถึงเดือนตุลาคมหกห้านี้
ครับ อืม
สำหรับเราเที่ยวด้วยกันและอันดับห้านะครับยิ่งใช้ยิ่งได้นะ
อืม
สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นมาตรการในเรื่องของการใช้จ่ายแล้วก็ได้ส่วนลดนำมาใช้จ่ายต่อสำหรับ
อือฮึ อืม
ยิ่งใช้ยิ่งได้นะนี่เป็นห้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกใจพ
ครับ อือี่ฮึ
น้องประชาชนคนไทยมากที่สุดนะครับจัดทำโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติโอ้อันนี้ชัดเจนนะครับ
อืม ครับ